แม่ตั๊กกับป๋าเบียร์ได้ไหมคะว่าการที่ขายทอง แพงกว่าร้านอื่นเนี่ย เหตุผลเพราะอะไรคะ
ผลทองเก้าเก้าตัวนี้เราตั้งใจขายสูงกว่าตลาดทั่วไปโดยที่ผมบอกแล้วว่าผมมีของแถม
เราซื้อเพราะปี่เสียหนึ่งอันเราไม่ได้ซื้อเพราะของแถมร้อยรายการ
แถมของผมมันไม่ได้เอามาฟรีของฟรีมันมันไม่มีในโลกเนาะผมก็ต้องเอาต้นทุนอย่างเนี้ยบวกลูกค้าเข้าไป
มันก็เลยบวกไปอีกหมื่นห้าสองหมื่นอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
หนูขอพูดนะคะพี่หนุ่ม
ครับ
พี่ต้องนึกว่าคำว่าของแถมต่อให้ราคาสูงกว่าทอง พี่เอามารวบรวมไม่ได้ไอ้นี่พูดจากใจพี่พี่ต้องซื่อสัตย์ก่อนพี่พูดตรงไปตรงมานะหนูไม่โอเค
แถมคือแถม
แถมก็คือแถมของแถมเนี่ยเอาไปทำหาอันนี้ขอโทษ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ของแถมแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เวลานี้เอาไปทำอะไรแล้วราคาทองณวันนั้นทองหนึ่งบาท สองหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบบาทพี่พี่ขายในราคา สามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสอง บาท
อันนี้คุณซื้อเท่าไหร่
สามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสอง บาทค่ะพี่หนุ่ม
คุณขายเท่าไหร่
หนูเข้าโรงจำนำที่อ่อนนุชลาดกระบังค่ะได้ เก้าพัน บาทน้ำหนัก หกจุดสี่ กรัม
ถ้าคุณใช้วิธีกันแบบนี้ คุณก็ไม่ได้ใสแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ไอ้ทองที่เรามาขายเนี่ยมันเป็นความเชื่อ
จะซื้อมาเท่าไหร่นะฮะ
ซื้อมา
พันเก้า
พันเก้า
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสามบาท
ขายเมื่อวานก็เขาบอกให้ตัวละห้าสิบบาท
ให้ตัวละห้าสิบบาท
คือถ้าร้านที่ไม่เคยเห็นสินค้าประเภทนี้เขาก็ไม่รับเพราะเขากลัวไม่รู้จะพิสูจน์ยังไงครับเพราะน้ำหนักมันเบาเบามาก ก็เลยปฏิเสธการซื้อ